จับแบ่งกัน
เบิ่งไปนำกัน ลุ้นไปนำกันนะครับ กับทีมงานท้าวผาแดงนะครับ ท้าวผาแดง
สาม สอง หนึ่ง ไป
ท้าวผาแดง
แยกเปิดเรียบร้อย เลข 80 เขาหลาย จับลูกถ่วงเลยนะครับ หางดี โยกเบาๆ เพื่อนเบาๆ จับตามที่เพื่อนของสอเทวรักษ์ ขอให้ท่านเตรียมนะครับ ช่วงที่
ท้าวผาแดงนะครับ
สุดสัปดาห์
นี่คือลีลาการลงของทีมงานท้าวผาแดงนะครับ
หาเวลาให้กับทีมงานท้าวผาแดง ผูกล็อกหางการตลาดให้เรียบร้อย ทีมงานของเจ๊กเล็กเพื่อนเขา มาไงก็ไปเบิ่งไปเรื่อยๆ 120 พันน่ะ ก็บ่ได้ 90 ก็บ่ได้ 400 บ่ได้เงินเขาหรอก เอาคุณกินเองเลย
เออ นี่ผมบอกเจ้าคู่มือ เจ้าสู้
เรื่องภาพ จับชัดเจนตลอดนะครับ ตาเปล่า จับมันไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ผ่านเลยเฮา เบื้องต้นเฮาลุ้นเกิบนะครับ เบื้องต้นเฮาลุ้นเกิบ เพราะว่าเป็นบั้งไฟที่หนึ่งโต พอประมาณ โอ้ย ก็จะแม่นขึ้นดี แต่ราคาสูงนะ พอสิบ่เว้ามากเว้าหลายนะ แต่ราคาเพียง 30 นำเขาได้ 8 บาท 9 บาทนี่ละ
180 ผ่านไป
สอนใจรัก มีเงินอยู่ 13,000 เพียงนี้ มีผู้ใดสนใจ ได้งานอยู่เลย
ท้าวผาแดงนะฮะ
เพียงสาม มีเงินอยู่ 13,000
210 คะแนนผ่านไปครับ ยังอยู่ในน้ำเงินนะครับ เบาครับ
240 ผ่านไป นะ จากหันไปอีก 140 จังสิเปิดหมวกได้ ลงดี ลงดี 65 คะแนนผ่านไป ด้านขวาของขาว สูงสามจริงนะครับ
อ้ายเห็นชัดดีบ่ครับ
ชัดอยู่ครับ
80 ผ่านไป จากหันมาอีก 100 เบิ่งตามลีลาการลงแบบนั้นนะครับ เบิ่งกัน 300 ผ่านไป นะ โอ้ย เว้านำพอดีเนี่ยนะ เบิ่งแล้วนะ มันสิแทบจะร่วมไปครับ ครับ ทั้งนี้และทั้งนั้นให้เบิ่งเด้อพ่อเด้อ
ครับ
ท้าวผาแดงนะครับ ท้าวผาแดง
ครับ ประมาณนั้น ประมาณนั้น
ท้าวผาแดง องศาเริ่มต่ำ 365 คะแนนนะครับ